พลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้น่าจะเป็นทิศทางเป็นอย่างไรคะตอนเย็นนี้ค่ะ
ก็เป็น rebound ในแนวโน้มลงนะครับ
อืมค่ะ
rebound ได้ถึง 1483 ถ้าตามเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
rebound ได้ 1483 เนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดปกติอะไรนะฮะ
อืม
เช้าลงไป 1463 rebound 20 จุด 1483 ก็บริเวณ gap ที่เปิดกันไว้นะครับ
ค่ะ
จริงเมื่อเช้าตลาดในภูมิภาคเนี่ยก็ rebound เหมือนกันนะฮะแต่ตอนเย็นก็กลับลงไปใหม่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ของเราก็ถือว่าแข็งโดยวันนี้เราเห็นว่าหุ้นที่ ทำ SET Index ก็เป็นหุ้นของภาครัฐหมดเลย
ค่ะค่ะ
ปตท. AOT การบินไทยนะ
อืม
แสดงว่า ในตัวของ สถาบันการเงินภาครัฐก็เข้ามาพยุงละนะพยุงให้การลงของหุ้น มันลงช้านะครับแต่สิ่งที่ผมคาดก็คือว่าฝรั่งเนี่ยหยุดขายวันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ให้เราทำ rebound นะ เพื่อที่เขาจะขายต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็จะผันผวนตรงนี้นะครับ เพราะเราก็มีเงินนะฮะแต่การที่จะทำให้ขึ้นไปแรงๆเลยเนี่ยกลับไปเลยขาขึ้นเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ
อืม ค่ะ
เป็นขาขึ้นไม่ถึงว่าต้องสูงกว่า 1,520 ขึ้นไปนะ ถึงจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ
อืม
แต่ธรรมชาติของการลงมาแรงๆมันก็ rebound ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ถ้างั้นตัวที่จะ
เราต้อง ว่าตามเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นก็ต้องว่าเป็นรายตัวนะคุณม่อนนะ
ตัวที่ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ตัวไหนน่าจะ rebound ได้ดีค่ะ
มันก็ rebound มาแล้วนะ
ค่ะ
rebound ได้ดีสุดก็ปตท.นะ
ปตทมา10 บาทนะฮะ
คือถ้าลักษณะของความผิดปกติที่เกิดจากเหตุการณ์ต่างประเทศแบบนี้ การ rebound ได้ดีส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นภาครัฐนะ
ค่ะ
ปตท. AOT นะครับแต่ไม่ได้ไม่ถือว่าวันนี้จะเข้าไปซื้อปตท.นะการ rebound มันจะจบแค่วันเดียวก็ได้นะครับ
อืม
วันนี้มาหมดเลยปตท.รสป. AOT ไทยอินเตอร์นะครับ เราจะเห็นว่าหุ้นตัวอื่นไม่ค่อยเข้ามามีบทบาทอะไรในหุ้นของเอกชนนะฮะถ้าเราดูดีๆนะครับในตัวของ index อันว่างบวกบาทนึงนะครับ SCB นะก็ถือว่ากึ่งรัฐนะฮะก็ขึ้นมานะ ก็ตาม ก็เป็นไปตามนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะ อันวานก็บวกบาท50รวมๆกันก็10จุดละนะครับไม่มีอะไรมากมายนะ
ค่ะ
ตลาดยังไม่ได้กลับไปขาขึ้นนะฮะในตัวของ
ค่ะ
SET Index ก็ยังเป็น
rebound
เรื่องของการ rebound เช่นเทียนแท่งนี้นะครับบริบสุ
ค่ะ
doji นะแต่ doji แท่งนี้ volume เยอะนะฮะ
ค่ะ
แต่จะเยอะกว่าเมื่อวานด้วยนะ ก็ยังถือว่ายังมีโอกาส rebound ต่อได้อยู่นะครับ 1483.29 ประมาณนั้นนะ
<chuckles>
หรือถ้าเลยไปก็ได้เลยไป14 1491อะไรเงี้ยก็ได้หมดนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ประเด็นมันก็จะไปอยู่กับพวกที่เล่น TFEX Future แหละนะครับ
อาใช่ใช่ค่ะ
มันก็สามารถเด้งได้ถึง927อะไรเงี้ยนะฮะ
อืมทำไงคะตรงนั้น
นะครับ ถ้าในระบบอ่ะตรง 914.5 เป็นตรงที่ล็อก profit อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าใครดูเป็นนะครับ ก็จะมี220นาทีถ้ามันผ่าน 914.5 ก็ล็อก profit มาก่อนสำหรับคนที่ short แล้วรอ short ใหม่ไม่ได้มีอะไรนะ แล้วถามว่าคนล็อกไม่ทันล็อกไม่ทันก็ต้องล็อกไหมเพราะว่าถ้าที่8จุดนะจะล็อกไหม 927.5 โอกาสขึ้นไปถึงตรงนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันเป็นลักษณะ sideway down ของนอนนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
มันไม่ใช่แบบว่า down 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 ลงไปเลย แบบมีเหตุอะไรที่กระทบเราที่เป็นเหตุจากภายนอกนะฮะ
อืม
เพราะนั้นมันก็ลักษณะแบบ เด้งขึ้นมาเดี๋ยวก็เอาลงไปอีกนะฮะ ปกติเด้งก็เด้งได้ ถึงแบบนี้อาจจะแรงๆก็ได้ถึงแค่10 วันนะครับ แต่10 วันเราอยู่ที่ เซ็ตจะอยู่ที่1491นะฮะ ก็เป็นตัวเซ็ต 50นะครับ
ฟิวเจอร์ค่ะ
ตัว Z นะฮะก็อยู่ถึง930อะไรเงี้ยนะฮะ rebound ได้หมดเลย เรายืนยันว่าเป็นขาลงนะฮะถ้า rebound แรงแบบนี้ ตัวนี้ก็อยู่ฝั่ง short นะครับ ที่ตลาดมันเป็นอย่างเงี้ยมันบอกเรามาหลายครั้งแล้วนะครั้งที่มันลงไป100
ค่ะ
จุดเราก็ไม่ได้ปิดนะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าก็ candlestick ไม่ได้เขี่ย low 3แท่งนะฮะ เพราะนั้นพอมันเบรกแท่งที่สูงสุดของวันนะฮะก็คือการ914.5เนี่ย ครับก็ต้องปิดก่อนนะครับสุดท้ายที่ถือมาข้างบนก็ที่บางคนก็ยังตั้งแต่รอบก่อนที่
ค่ะ
short ลงมานะครับ950 960ที่ลงไป850เขาก็ยังไม่ได้ปิดนะ
ค่ะ
เขาก็ยังถืออยู่ <laughs> ที่ผมว่าไม่น่าจะเป็นการเล่นที่ถูกต้องในสภาพตลาดแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ต้องเล่นแบบ เทรดนะซึ่ง ก็ยากนะ
ค่ะ อืม
ยากพอสมควรนะฮะ
ใช่
ดูจากตัวของเทคนิคนะครับ บอกว่าพรุ่งนี้เช้ายัง rebound ต่อได้อยู่ผมสรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมอ่ะ ก็ มีตัว rebound มาแรง AOT ปตท
ใช่ แต่ปตทมันก็เยอะนะขึ้นมา10
การบินไทย
บาทนี่นะใช่ไหม
10 บาทค่ะลากขึ้นมาเลย
พรุ่งนี้ก็หวานหมูฝรั่งเลยถ้าฝรั่งจะขายปตทใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ก็หยุดขายวันหนึ่งหยุด short วันหนึ่งนะฮะ
อ่า
คือฝรั่งยังมีอยู่อีก80,000สัญญานะครับแล้วก็ยังมีหุ้นอยู่อีกแสนล้านนะเพราะฉะนั้น การขายเพื่อที่จะออกเนี่ยเขาไม่ dump ลงไปหรอกนะฮะถ้าเขา dump ลงไปเนี่ยเขาขายเพื่อที่จะอยู่ต่อคือ dump ลงไปเพื่อจะไปซื้อข้างล่างถูกไหมครับ คือกดลงไปอ่ะแต่นี่เขาขายแบบขายแล้วหยุดขายเราก็ดันกลับขึ้นมาเขาก็ขายเพิ่มอีกนะฮะ การขายลักษณะเป็นขายที่ผมบอกบ่อยๆว่าขายแบบนี้น่ากลัวนะ
ค่ะ
คือขายแล้วปล่อยให้เราเด้งไปไหนเขาหยุดขายแล้วก็บอกทั้งหมดแรงขายละดันขึ้นมาดันขึ้นมาพรุ่งนี้ขายต่ออะไรเงี้ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราเด้งขึ้นมา 920นะฝรั่งเขายิ่งชอบเขาก็ long อยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
แค่วันนี้เขาไม่ long วันเดียวนะเขาไม่ short close เพิ่มอีกวันหนึ่งนะ
อืม
มันก็เป็นไงฮะเราก็ long ขึ้นมาละพอ long ขึ้นมาเดี๋ยวเขา ทีนี้ลากไป930เขาก็ short close อีกเขาเป็นฐานะที่ short close นะฮะไม่ใช่ open short นะฮะ เขาเป็น short growth ที่เขา long มาอยู่นะเพราะนั้นเขา
ปิดสถานะหลองฮะใช่
short ราคาไหน ปิดเขาปิดสารนั้นเราเพราะนั้นเขาปิดตรงไหนก็ได้ปิดตรงไหนเขาก็กำไรทั้งหมดอ่ะยิ่งเราทำให้เขาขึ้นไปสูงเขาก็ยิ่งชอบถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเย็นวันนี้ผมว่าเราอาจจะเห็น position ว่าฝรั่งหยุดขายก็คือเป็นฝ่ายซื้อแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
คือเกมสั้นๆนะครับมันก็ต้องบอกว่าในการเหวี่ยงของ
ค่ะ
TFEX 10 จุด 20 จุดในขาลงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะ
ค่ะ อืมใครถอยไม่ทัน
ของเราก็ดูได้ดีให้ได้ดีสุดก็คือที่ 914.5 นะครับว่าต้องพอ 914.6 ปึ้งก็ต้อง stop loss เลยหรือล็อก profit เลยเราไม่มีใครมา
ค่ะ
short ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวรอ short ใหม่แถว927นะเมื่อแพ้นะครับ
อืม เมื่อแพ้นะคะ
ครับถ้า follow ถ้าจะ follow ก็ต้องรอหลุด 911.3 เลยนะฮะถึงจะ follow ได้นะ
ค่ะ
หมายถึงว่าคนถ้าถนัด follow นะครับต้องรอให้แพ้ข้างล่างนะ
อืม มันก็ภาพตลาดที่กำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคุณผู้ชมก็ตีกลับขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดนะฮะ
ครับ ใช่
ส่วนวอลุ่มที่ดันขึ้นมาแล้วฮะเป็นวอลุ่มแบบไหนฮะที่
ใช่
59,000 นะคะ
ก็มันเป็น volume 3 รอบนะเมื่อเช้าขึ้นมาทีตอนเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเดินเช้า 12,000 ลงมาที 12,000 เด้งกลับขึ้นมาทีไงมันเล่น3 รอบไง
ค่ะ
แต่อยู่ที่เดิมนะเมื่อเช้าก็ตึงแถวๆนี้เมื่อเช้าบวกมา7 จุดนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้บวก8 จุดไงถ้าบวก8 จุดตั้งแต่เช้าวอลุ่มก็จะน้อยถูกไหมครับ
ค่ะ
โกดลงไปทีอ่ะเด้งกลับขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
ก็เขาให้เข้าใจว่ามันเป็นขาลงที่มันมีการ rebound ได้นะฮะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
rebound แบบนี้ถือว่าแรงไหมไม่ได้แรงนะก็
ค่ะ
rebound เป็นธรรมชาติก็1483ลงใหม่ๆเนี่ยมักจะ rebound ได้ค่อนข้างที่จะดีนะ
ค่ะอ่ะ
แต่พอลงจริงๆแล้วหมายถึงว่า เซ็ตหลุดลงไปแล้ว 1,450 ลงไปแล้วอันนี้ก็จะไม่ค่อย rebound แล้วนะ
ค่ะ
ก็จะวิ่งมุดลงไปหาเป้าหมายข้างล่างนะแนวรับข้างล่างนะ
ค่ะ อืมอ่ะ ได้ค่ะ ก็ตามกันดูพรุ่งนี้ว่าจะมีการ rebound ต่อเนื่องหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ถ้าถึงตรงนี้บอกว่ามีนะ
ยังมีอยู่นะ
ถึงตรงนี้บอกว่ามีอยู่นะฮะคือใน
ค่ะค่ะ
time frame ของ2 ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
อย่าง indicator ยังเป็น rebound อยู่นะฮะ
ค่ะ
ใน daily chart เองก็บอกว่าวันนี้ก็ยังขาลงอยู่นะยังไม่ได้บอกว่าขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนมาขึ้นพรุ่งนี้ต้องงัดขึ้นไปแรงๆเลยนะฮะคือเซ็ตขึ้นไปยืม1,500อันนี้ในตัว daily chart จะบอกว่าจะเป็นขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำผมว่ามันนิ่งเลยนะมันตามดอลลาร์เลยดอลลาร์มันก็ไม่ได้แสดงอาการว่ามันจะ reversal ลงนะ
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นต่อนะฮะมันขึ้นมาแล้วมาเจอโดจิปะผมว่าทองคำดูพรุ่งนี้นะฮะ
อืม
มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปที่หลุดลงมา 1,241 นะครับ
ค่ะ
แถวนี้ไม่ใช่ short
1,241เด้งขึ้นมา
indicator ของทองคำแถวนี้ไม่ได้ short ถ้าเราไปดูนะครับ ถ้าเราดู indicator ทุกตัวของทองคำ RSI อยู่ที่ต่ำกว่า30แล้ว reverse กลับขึ้นมานะ
อืม
ครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะยืนอยู่แถวๆเนี้ยทองคำนะครับแถวๆ 1,211 นะน่าจะเป็น low ของการที่จะ rebound แรงรอบนี้นะ เพราะนั้นแถวนี้ของทองคำไม่ใช่ short อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือแค่เรารู้ว่ามันไม่ใช่ short เราจะไม่ long ก็ได้ถูกไหมครับก็เลยมองเป็นลงอยู่รอเด้งขึ้นไปหรือ short ก็ได้นะครับ
อืม
แต่แถวๆเนี้ย indicator ไม่ใช่ short นะครับแล้วก็ลงมามี divergence ด้วยนะครับ ลงมาแล้ว
ทองคำ
RSI ไม่ทำ low แต่ราคาทองคำทำ new low นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำแถวๆนี้ไม่ได้ short แน่นอนนะวิ่งกลับมีโอกาสวิ่งกลับแน่
ทองคำไม่ short
ไม่ short นะแล้วมีโอกาสวิ่งกลับด้วยอันนี้ตัว
มีโอกาสวิ่งกลับ
short ที่สวยๆคืออะไรนะก็คือ ผ่าน 1231.3 เนี่ยก็เป็นสัญญาณเข้าไป
อืม
long
อืม
ครับ
1231ใช่ไหมคะ
231.3
จุดสามเป็นรองนะฮะ
ใช่เป็นตัวที่สัญญาณดีๆกลับขึ้นไป long ตอนนี้พอทองคำวิ่งขึ้นนะฮะ ตอนนี้คิดอะไรไม่ได้นะครับทองคำหุ้นขึ้นหุ้นจะลงอะไรคิดไม่ได้เลยนะ คือมันเป็น cycle ของตัวดอลลาร์นะฮะตัวของ commodity ตัวของหุ้นตัวของตราสารหนี้ตอนนี้กำลังขึ้นนะฮะหมายถึงว่ายิวของตราสารหนี้กำลังขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าวิ่งวนไปวนมาในการเก็งกำไรในตราสารทั้งสี่อย่างแบบรุนแรงนะฮะ
ค่ะ
ครับคือต้องจับจากดอลลาร์เป็นหลักเลย
อืม
นะฮะ มันจะพันไปทั่วเลยแต่หุ้นก็จะไม่ได้ลักษณะแบบรุนแรงมากแต่ถ้าเป็นตัวของ forex อะไรพวกนี้ โอ้ ได้เสียกันเป็นคฤหาสน์ ของทรัมป์เนี่ยคืนเดียวก็หมดนะฮะ ราคาพันกว่าล้านเนี่ยเสียคืนเดียวบางทีก็หมดนะ
อืม
แรงมากนะครับ
ค่ะ ทองคำเนาะ
ทองคำค่าเงินดอลลาร์ราคาน้ำมันอะไรเงี้ยนะ
โอ้ฟิวเจอร์
แบบ เล่นกันแบบแรงมากนะครับ
อืม
แต่รุนแรงนะใครถ้าใครเทรดไม่ไหวผมว่าให้มันกลับมาภาวะปกติ เข้าสู่เดือนมกราอะไรเงี้ยนะแล้วก็ เข้ามาสู่ภาวะปกติไปเข้าสู่เทรดก็ได้แต่ทีนี้มันจะเกิดการผันผวนทั้งโลกนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่สามารถที่จะดูได้หรือว่าอย่างนี้ถ้าเรามองว่าทองคำขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นก็ควรจะลงถูกไหมครับ
ค่ะแต่
บางทีมันก็ไม่ลงนะ
เออใช่
เราจะเห็นว่าดาวโจนส์ไม่ลงเลยนะเยอรมันก็ไม่ลงนะฮะ
ใช่
ขณะที่หุ้นในฝั่ง emerging market ลงหมดเลยนะฮะแล้วก็น้ำมันลงทองคำลงนะครับ
อืม
แต่วันหนึ่งเราก็บอกสูตรมันน่าจะเป็นแบบนี้พอเราจับสูตรได้ปุ๊บมันไม่เป็นแบบที่เราพูดแล้วน่าจะหุ้นขึ้นทองคำขึ้นหุ้นลงทองคำลงลงด้วยกันเลยก็ได้นะ คือไม่ต้องไปผูกสูตรอะไรเลยนะฮะ เล่นอันไหนก็ดูเทคนิคของอันนั้นเลยนะไม่ต้องไปหาเหตุผลนะครับ
อืม
ไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ของเรานี่ถ้าเป็นปกติไม่มีกองทุนภาครัฐเข้ามาช่วยนะฮะวายุภักษ์กบขนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ติดลบ เพราะหุ้นมันชี้ชัดนะว่าหุ้นที่ขึ้นเป็นหุ้นของรัฐหมดเลย
ของรัฐหมดเลยนะฮะ
มันชัดเจนนะเพราะว่าฟิลิปปินส์เมื่อเช้า rebound ขึ้นไปเยอะนะครับประมาณสัก 1% กว่านะฮะตอนนี้ติดลบนะครับจาการ์ตาเหมือนกันก็ rebound ขึ้นไป 1% กว่าก็ติดลบ 0.73% นะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ถือว่าโดนจริงแล้วก็เขาไม่มีกองทุนอะไรมาแทรกแซงแบบเรามาช่วยพยุงแบบเราอะนะ
ค่ะ
อันนี้ของเราพยุงขึ้นมา คือเป็นผมว่าคุณม่อนฝรั่งจะขายใช่ไหม
ค่ะ
ให้มันขายลงไปแล้วก็รับลึกๆนะฮะหุ้นลงไม่ตายหรอกไม่เสียเครดิตรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่เขาขายอยู่แสนล้านแสนล้านถ้าคุณมาซื้อที่ 1,450นะฮะตังคุณหมดก็ลงไป 1,200อยู่ดีนะฮะ คุณลงไปซื้อที่ 1,200คุณก็ได้ของราคาถูก PE ถูกถูกป่ะ
ไม่ต้องมาซื้อเขาแพงตรงนี้
ไม่ต้องมาซื้อกระแพงทำไมเกมมันก็รู้ว่ามันเป็นเกมแล้วคุณอย่าไปยุงเอาหน้าตาทำไมอ่ะมันไม่ได้เสียหน้าหุ้นลงไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะฮะ
อืม
ราคาข้าวลงยังไม่เกี่ยวรัฐบาลยังไม่เสียหน้าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหุ้นมันจะลงอ่ะคุณมาพยุงให้มันเปลืองตังค์ไปทำไมนะ
อืม ค่ะ
ซื้อต่ำๆไม่ดีกว่าแล้วเขาตั้งใจเขาจงใจขายอยู่แล้วอ่ะนะ ผมสรุปว่าเราไม่ควรเป็นคนทำหุ้นขึ้นนะเพราะนั้นรายย่อยใช้กลยุทธ์ถูกนะ
แล้วย่อยถอยมาก่อนนะฮะทุกท่าน
วันนี้รายย่อยวันนี้รายย่อยขาย
อ่า
เมื่อวานลงรายย่อยซื้อวันนี้รายย่อยขายรายย่อยนี่คือคนที่ทำถูกต้องที่สุดเพื่อประเทศชาติที่สุดนะ
ค่ะ อืม
คือเราไม่ควรเอาเงินของเราที่มีอยู่ไปไล่หุ้นกลับมาเพื่อหน้าตาฮะ มันไม่จำเป็นมันเป็นเกมถูกไหมครับ เขาเล่นเกมกับเราแล้วเราก็ต้องเล่นเกมกับเขาต่อไปมันจะเป็นเกมสงครามการค้าระหว่างประเทศเลยพอทำมาเนี่ยนะฮะ ต้องเล่นให้เป็นนะฮะ
ค่ะ
อันนี้บอกไปผมว่าคนก็ไปฟังนะหลายๆคนก็ไปฟังนะ มันเป็นประโยชน์นะคุณจะมาคิดแบบเอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวหุ้นลงไปเสียชื่อประเทศไทยจาการ์ตากับฟิลิปปินส์เขายังไม่กลัวเสียชื่อเลยนะ เขาปล่อยลงไปข้างล่างแล้วหลุดเส้น200วันลงไปข้างล่างเป็นเส้น300วันแล้วนะ เขาไม่สนใจหรอกนะครับ
อืม
คือพูดมันไม่ใช่หน้าตาของประเทศคุณต้องคิดให้ดีๆนะ เงินต่างหากที่เราต้องจ่ายคืนไปในราคาแพงจ่ายทำไมนะ ผมไม่ได้เชียร์ให้หุ้นลงนะครับคุณหมอนใครซื้อหุ้นลงไฟฟ้าครับหุ้นอะไรที่มันมีปันผลอยู่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะอ่ะ
หุ้นเรายังดีแต่ถ้าเขาขายแรง
อ่ะอ่ะ
ๆเราก็ซื้อลึกๆไง
จ้าจ้าตลาด
มันเป็นเกมนะมันอิสเกมนะแล้วมันเกมวันนี้
อ่ะ
การค้าทุกคนก็ต้องเอาประเทศตัวเองตั้งทำมามันเอาประเทศมันตั้งถูกไหมครับ
อ่ะได้ได้ได้
เราประเทศไทยเราก็ต้องเอาประเทศเราตั้งผลประโยชน์ของคนไทยตั้งนะฮะไม่ใช่เอาหน้าตาของประเทศตั้ง
ค่ะ พี่
ผลประโยชน์ก็คือเงินนะฮะ
พี่
ทำไหม
พี่เดี๋ยวไอ้เรื่องราวเหล่านี้นะเดี๋ยวมีเวลามากกว่านี้เราคุยกันไหมพี่เดี๋ยว
อันนี้ผมพูดให้ฟังเพราะว่าช็อตที่เป็นช็อตสำคัญว่าผมถามว่าคุณดันหุ้นขึ้นมาทำไม
ไปถามท่านกรรมการตลาดอีกท่านหนึ่งต่อจากพี่นี่แหละ
กรรมการเขาก็ไม่เกี่ยวกรรมการเขาไม่เกี่ยว
ท่านปรินน่ะเดี๋ยวท่านปรินจะมาแล้วเดี๋ยวถามท่านปรินสิ
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม
วันนี้ถ้าดูแล้วว่ากองทุนซื้อจริงลองดูดิ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองดูเนาะ
แล้วทำไปทำไมก็เลย นะฮะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปดูเกมอย่างว่าเดี๋ยวไปดุเดือดกันวันที่26อีกทีนะพี่
ได้ ท่านปรินเนี่ยเขายังเด็กอยู่เขาไม่รู้เกมแบบผมหรอก
อ๋อเดี๋ยว
เขารู้แต่เกมพื้นๆนะฮะ
ลอง ค่ะ
เพราะเขาก็ไม่เคยเทรดูแบบผม
กระด กยังไม่ได้ไม่เท่ากันได้ค่ะ
แต่เขาอายุเท่าผมเขาเก่งกว่าผม10 เท่า
ค่ะค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเขายังไม่รู้หรอกนะครับผมไม่ได้ประมาทนะเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้ผจญโลกมาแบบผม
ค่ะค่ะได้ค่ะพี่อ่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็ อีกมุมหนึ่งณเวลานี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ผลลัพธ์จะออกเป็นอย่างไรต้องรอปิดตลาดดูจริงหรือไม่จริงนะคะแล้วก็ติดตามกันไปนะ ก็มองเกมแบบนั้น